ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผบ.ตร.ได้มอบรางวัลโครงการทำดีมีรางวัลสองราย รายแรกเป็นกรณีพลเมืองดีและตำรวจเข้าช่วยเหลือเด็กหญิงวัย สิบสาม ปี จากการถูกลุงแท้ๆกำลังพาไปทำอนาจารส่วนอีกรายสารวัตรปราบปรามมักกะสันได้เกลี้ยกล่อมหนุ่มชาวเมียนมาที่พยายามจะกระโดดสะพานเพื่อฆ่าตัวตาย โดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์เปิดเผยว่ากรณีมีการปรากฏคลิปสองเหตุการณ์จนมีกระแสการชื่นชมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจและพลเมืองดีในสื่อสังคมออนไลน์นั้น กรณีแรกคือนายสุขุมผาติสนออายุ ยี่สิบห้า ปีพลเมืองดี ขณะขับรถจักรยานยนต์ผ่านมาประสบเหตุเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มีชายสูงวัยอายุราว ห้าสิบ ปีเป็นผู้ขับขี่เด็กหญิงได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือที่บริเวณชุมชนยายร้าบ้านหนองช้างจังหวัดระยองจึงได้โทรศัพท์แจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง พร้อมกับขับรถไล่ติดตามไปอย่างกระชั้นชิดจากเหตุการณ์ดังกล่าวสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้พิจารณาเห็นแล้วว่าการปฏิบัติหน้าที่ของนายสุขุมผาติสนอพลเมืองดี สิบตำรวจตรีพีรพัฒน์เอียวสิริและ สิบตำรวจตรีสุรศักดิ์ชัยชุมพรผบ.หมู่ปราบปรามสภ.นาจอมเทียนสมควรได้รับการเชิดชูเกียรติยกย่องสรรเสริญและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ข้าราชการตำรวจและสังคมส่วนอีกกรณีพันตำรวจตรีณรงค์เดชบุตรน้ำเพชรสารวัตรปราบปรามสน.มักกะสันได้รับแจ้งเหตุชายพยายามจะกระโดดสะพานยกระดับข้ามแยกมารยาตีถนนเพชรอุทัยเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครจึงนำกำลังเข้าไปตรวจสอบพบชายชาวเมียนมาสามารถพูดภาษาไทยฟังเข้าใจได้กำลังยืนบนขอบราวสะพานมีความเสี่ยงที่จะกระโดดหรือพลัดตกลงไปเจ้าที่ตำรวจจึงได้พยายามเข้าไปพูดคุยเจรจาเกลี้ยกล่อมตามหลักยุทธวิธีตำรวจจนหนุ่มเมียนมารายนี้สงบสติลงและยอมลงมาจากราวสะพานได้อย่างปลอดภัยซึ่งการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจดังกล่าวถือเป็นการปฏิบัติงานด้วยจิตวิญญาณผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ปฏิบัติต่อผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนตามหลักมนุษยธรรมด้วยความเสมอภาคเท่าเทียมกันสมควรแก่การยกย่องในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์สืบต่อไป
จบมาเพิ่งจบมาเหรอหน้าเด็กอยู่